หากพูดถึงพระเครื่องพุทธคุณด้านอยู่ยงคงกระพันฟันแทงไม่เข้าปืนยิงไม่ออกหนึ่งในนั้นต้องมีพระเครื่ององค์นี้อยู่ด้วยแน่นอนพระร่วงรางปืน พระร่วงรางปืนหรือพระร่วงหลังรางปืน ได้รับการยกย่องว่าเป็นจักรพรรดิแห่งพระเครื่องเนื้อชินเนื้อชินคือโลหะผสมมักมีตะกั่วเป็นหลักอาจผสมเงินปรอทหรือโลหะอื่นๆตามสูตรและกรรมวิธีการสร้างของแต่ละอาจารย์พระร่วงรางปืนเป็นพระเครื่องเนื้อชินสนิมแดงที่หาได้ยากเนื่องจากจำนวนพระที่พบน้อยมากและพระที่พบนั้นยังมีพระที่ชำรุดอีกด้วยการเสาะแสวงหาจึงหามาได้ยากและด้วยประสบการณ์จากการใช้ห้อยคอของผู้ที่มีไว้นั้นก็จะมีประสบการณ์ทางด้านอยู่ยงคงกระพันและแคล้วคลาดสูงอีกทั้งในด้านความเจริญก้าวหน้าก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้กัน พระร่วงรางปืนมีเอกลักษณ์ที่ด้านหลังเป็นร่องรางจึงเป็นที่มาของชื่อพระว่าพระร่วงรางปืนในเวลาต่อมาพระร่วงรางปืนเป็นพระที่ถูกลักลอบขุดจากบริเวณพระปางวัดศรีรัตนมหาธาตุอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยแต่เดิมพระปางศรีรัตนมหาธาตุเป็นสถาปัตยกรรมของช่างลพบุรีสร้างขึ้นเป็นพุทธวาสโดยตรงให้พระภิกษุได้ประกอบศาสนกิจได้รับการปฏิสังขรณ์และแก้ไขดัดแปลงหลายครั้งหลายคราทั้งในสมัยสุโขทัยและอยุธยาต่อมาได้รับการขุดโดยกรมศิลปากรครั้งแรกเมื่อเดือนกุมภาพันธ์พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด พระร่วงรางปืนได้ถูกคนร้ายลักลอบขุดในวันที่สองมีนาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เวลาประมาณตีสามคนร้ายมีสี่คนโดยลักลอบขุดเจาะฐานพระพุทธรูปในพระวิหารด้านทิศตะวันตกขององค์พระปางและได้งัดเอาศิลาแลงออกไปประมาณแปดก้อนจึงได้พบไหโบราณหนึ่งใบอยู่ในโพรงดินปนทรายลักษณะคล้ายหม้อถนนหรือกระโถนเคลือบสีขาวสูงประมาณสิบหกนิ้วเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสิบแปดนิ้วภายในบรรจุพระพุทธรูปสกุลช่างลพบุรีห้าองค์คือพระพุทธรูปยืนปางห้ามสมุทรทรงเทิดเนื้อสำริดสูงสิบนิ้วหนึ่งองค์พระพุทธรูปปางนาคปรกเนื้อสำริดหน้าตักกว้าง สามถึงสี่ นิ้วสององค์พระพุทธรูปนั่งในซุ้มเรือนแก้วหน้าตักกว้าง สามถึงสี่ นิ้วสององค์และท้ายสุดที่สำคัญคือพระร่วงรางปืนประมาณสองร้อยสี่สิบองค์ไหโบราณและพระพุทธรูปทั้งหมดต่อมาได้นำมาขายที่แถวเวิ้งนครเกษมพระร่วงรางปืนที่ได้ในครั้งนี้เป็นพระร่วงรางปืนที่ได้ชำรุดเสียหายประมาณห้าสิบองค์ที่เหลืออยู่ก็ชำรุดเล็กน้อยตามขอบขอบขององค์พระพระที่สวยสมบูรณ์จริงๆนับได้คงไม่เกินยี่สิบองค์พระร่วงของกรุนี้เป็นพระเนื้อชินสนิมแดงที่ด้านหลังส่วนใหญ่จะเป็นร่องรางเลยเป็นที่มาของชื่อพระร่วงหลังรางปืน และมีบางองค์ที่เป็นแบบหลังตันแต่พบน้อย และที่ด้านหลังของพระจะเป็นรอยเส้นเสี้ยนหรือรายกาบหมากทุกองค์ ในตอนนั้นพวกที่ลักลอบขุดเจาะได้แบ่งพระร่วงรางปืนกันไปตามส่วน และนำพระร่วงรางปืนออกมาจำหน่าย เมื่อมีข่าวแพร่สะพัดออกไป ก็มีคนจากกรุงเทพเดินทางไปเช่าหากัน จนราคาพระสูงขึ้นเป็นอันมาก และพระก็ได้หมดไปในที่สุด พระร่วงรางปืนที่พบของกุนี้ ในปัจจุบันได้แบ่งแยกออกเป็นสองพิมพ์ คือพระร่วงรางปืนพิมพ์ฐานสูง และพิมพ์ฐานต่ำ หรือแบบพระพักโตฐานหน้า และแบบพระพักเรียวฐานบาง ข้อแตกต่างก็คือที่ฐานขององค์พระจะสูงและบางต่างกัน นอกนั้นรายละเอียดจะเหมือนกันหมด ลักษณะของร่องรางก็ยังแบ่งออกได้เป็นสองแบบ คือร่องรางแคบ และแบบร่องรางกว้าง ที่สำคัญพระร่วงรางปืนนี้จะปรากฏรอยเส้นเสี้ยนทั้งสองแบบ เนื้อและสนิมของพระร่วงรางปืนจะเป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดง วรรณะของสนิมจะออกแดงแกมม่วงสลับไขขาว สีของสนิมแดงในพระของแท้จะมีสีไม่เสมอกันทั้งองค์ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังจะมีสีอ่อนแก่สลับกันไป ส่วนพระร่วงรางปืนของเทียมมักจะมีเสมอกันทั้งองค์ พื้นผิวสนิมมักจะแตกระแหงเป็นเส้นเล็กๆ คล้ายใยแมงมุม การแตกของสนิมมักจะแตกไปในทิศทางต่างๆ พระร่วงรางปืนเป็นพระเครื่องพิมพ์หนึ่งที่มีผู้คนเลื่อมใสเป็นอันมาก ซึ่งจริงๆแล้วน่าจะขุดพบที่วัดมหาธาตุอันเป็นที่ตั้งของวัดใหญ่ แต่กลับไปขุดพบที่วัดพระศรีมหาธาตุอยู่เมืองสวรรคโลก ซึ่งเป็นอุทยานแห่งชาติศรีสัชนาลัย เป็นเมืองเก่ารุ่นเดียวกับกรุงสุโขทัย ตัวเมืองตั้งอยู่บนฝั่งขวาแม่น้ำยม ตรงแก่งหลวง มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า เมืองสวรรคโลก หรือเมืองเฉลียง ปัจจุบันเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดสุโขทัย พระร่วงรางปืน เป็นพระที่มีศิลปะขอม พุทธลักษณะจะเป็นพระพุทธรูปยืนปางประทานพร ภายในซุ้มเรือนแก้ว แบบศิลปะขอม มีหลังรางปืนเป็นเอกลักษณ์ประจำองค์พระ ทำให้ง่ายต่อการเรียกขานเป็นอย่างมาก ถ้าไม่มีรางปืน หลังเรียบหรือหลังลายผ้ากด เขาจะเรียกพระร่วงหลังลายผ้าลพบุรี เพราะเป็นพระพิมพ์เดียวกัน สำหรับการเรียกขานชื่อพระเครื่องนั้น โดยมากจะตั้งชื่อกุตามความพอใจของผู้ขุดพบแต่ละที่แต่ละแห่ง ในสมัยแรกๆ ก็เรียกพระร่วงกุนี้ว่าพระร่วงหลังร่อง ส่วนคำว่าปืนอาจจะมีต่อท้ายในภายหลัง จากพระพุทธคุณที่เด่นทางด้านอยู่ยงคงกระพันยิงไม่ออก จึงเป็นที่มาของชื่อเรียกของพระร่วงหลังรางปืน สาเหตุของพระร่วงรางปืนที่มีความสมบูรณ์แบบ คมชัด และไม่เว้าหรือแหว่งนั้น เพราะการเทหรือการหล่อของช่าง ใช้วิธีใช้แม่พิมพ์ไม้กดด้านหลัง โดยใช้แม่พิมพ์สองชนิด คือตัวผู้กับตัวเมีย มาประกบเข้าหากัน แล้วเทตะกั่วลงทางด้านเท้า หมายถึงเอาด้านเศียรพระลงต่ำ เนื้อตะกั่วจะแล่นไปทั่วแม่พิมพ์ทำให้เกิดความสมบูรณ์และสวยงาม พระร่วงรางปืนถูกเทิดทูนให้เป็นพระเครื่องมีค่าของชาวศรีสัชนาลัย เพราะมีราษฎรชาวสุโขทัยได้ทูลเกล้าถวายพระร่วงรางปืนแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า ที่วัดพระปราง จังหวัดสุโขทัย เมื่อเดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหนึ่ง สร้างความภาคภูมิใจ และเป็นเกียรติประวัติของชาวจังหวัดสุโขทัย ไม่เคยลืมจนถึงปัจจุบันนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไป